สวัสดีค่ะ แม่แตนเด้อค่ะ เบิ่งแหน่หัวหน้าละว่าเจ้าของตื่นแต่เช้าว่าซั่นจั่งใดจั่งค่อยงุบเงื้องง่วงขี้ตาบ่ทันได้สีละว่าเจ้าของเฮ็ดสุดบัดนี้ที่ไหนได้ละมาถิ่มให้แม่เฮ็ดคือเก่าหั้งบ่เห็นหุ่งหั้งบ่เห็นหุ่งเห็นเฮียงสิเฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดสิได้ใส่บ่ปีนี้ หั้งแม่ก็หั้งบ่เห็นหุ่งแย่ก้นเข็มว่าซั่นก็จักว่าหูเข็มก็จักว่าอยู่ไสตุลุยหน้าลุยหลังอยู่สิได้ใส่บ่ปีเนี่ยเบิดปีคือไดดูสิซ้ำกันล่ะกับโควิดน่ะชุดสามชุดก็ว่าแต่เจ้าของปักเองบัดนี้ก็มาถิ่มให้แต่แม่แม่ก็หั้งบ่เห็นหุ่งเห็นเฮียงสิคุยว่าซั่นเด้เพิ่นน่ะว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเองว่าซั่นซื้อมามากองไว้ห่างเที่ยก็เด็กน้อยมันก็ดีอยู่มันมาปักให้ใครแหน่ก็คือว่าแต่กี้เพิ่นก็ปักเองอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยากเฮ็ดงานหลายหลายแนวใช้ความคิดหลายหัวเดียวกระเทียมลีบใช้สมองผู้เดียวยากหลายมาโยนให้มื้อใดเด็กน้อยมาอยู่นำเขาก็ปักให้ก็ไคแหน่จักหน่อยก็ก็ได้ใส่ก็ก็ก็ญ้อนหมู่เดะบ่แม่นได้ใส่ญ้อนเจ้าของเฮ็ดเองเดะได้ใส่ก็ญ้อนหมู่ซุเที่ยแฟนแห่ฮักแฟนเพลงเพิ่นก็ตัดให้แหน่ก็มาแฟนเพลงเพิ่นก็ตัดมาให้ว่ามันมีทุกสีอยู่ในเรือนเอาขึ้นไปแขวนไว้เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นยี่สิบสามสิบชุดพู้นล่ะชุดเพิ่นก็ได้บ่เห็นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยตัดชุดก็ชุดมาหลายๆตัดแต่ของเจ้าของก็หลายแล้วชุดให้ลูกน้องอีกจักสิได้ออกลำปีใดเดือนใดโรคภัยก็จักว่าสิมีมื้อหายขาดให้เราได้ไปได้มาบ่พี่น้องเอ้ยมันเมื่อยอืมเห็นหุ่งเห็นเฮียงดอกยุ่งหยังแท้น้อเนาะเฮ็ดซอยเขาเกินปักคันแม่บ่ปักซอยก็บ่แล้วต้องได้ปักสิแล้วบ่บุอยู่นี่อาอาทิตย์หนึ่งตั้งแต่เสียซื่อๆเดะนี่ <coughs> บ่แล้วก็บ่ได้ใส่ก็คือโรคก็สิได้จางได้หายไปเราได้เล่นได้แสดงบ่ดูพี่น้องเอ้ยจิแม่นนาย จะก็มาจังใดต่อจังใดโรคภัยไข้เจ็บก็ได้อุกอะนั่น เอาซ้ำนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะแม่แตนปักสุดต่อก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ